รมณ์มันก็
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดชาแนล
เข้าไม่ได้นะ ก็เลย จะขนเหล็กไปยังไง ตอนแรกผมเอาลูกหมูมาเมื่อวาน FC น่าจะเห็นคลิปผมตอนเก็บของเนาะ ผมเอาลูกหมูมา เพื่อที่จะมาเอาเหล็กเนี่ย ตัดครึ่งนึง มาตัดเหล็กตรงนี้ครึ่งนึง
ตาดูโทรศัพท์แล้วด้วยนะ
แล้วก็ใส่รถกระบะนะสี่ประตูไปนะฮะ ตอนแรกนะความคิดว่าเอาลูกหมูมาตัดครึ่ง แล้วก็ใส่ท้ายกระบะไปนะครับ เนื่องด้วยทำไมผมถึงไม่บรรทุกเหล็กใส่กระบะสี่ประตู กระบะสี่ประตูเนี่ยช่วงกระบะมันสั้นนะท่านผู้ชม ช่วงกระบะมันสั้นเวลาเราพาดเหล็กเนี่ยมันพาดไม่ได้นะ เคยลองแล้วพาดเหล็กไม่ได้นะครับและอีกอย่างมันเราก็เสียดายรถด้วยแหละถ้าพาดแต่หลังคานะครับ ผมก็เลยเอาซาเล้งขนไปนะรอบนี้ เพราะว่ารถคันโน้นเข้าเกียร์ไม่ได้ <laughs> รถคันโน้นมันมีปัญหานะท่านผู้ชม มันบางอารมณ์มันจะเข้าเกียร์ไม่ได้ เมื่อวานเนี่ยขากลับเนี่ย จังหวะจะเข้าเกียร์ไปขากลับเนาะ ขากลับเข้าเกียร์ไม่ได้เลยนะครับ เด็กคาอยู่ตรงถนนใหญ่นะ โอ้ล่ะ โชคดีนะที่รถมันไม่เยอะ เมื่อวานเนี่ย ก็เลยขับกลับมาถึงบ้านก็เลยเอาจอดมันซะก่อนดีกว่า เดี๋ยวรอสิ้นเดือนนะ เดี๋ยวรอวันที่ 23 24 เงินเดือน YouTube ออกเดี๋ยวเอาไปเช็คเนาะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะขนเหล็กนะ ใส่ซาเล้งเอานะท่านผู้ชม เอาเหล็กใส่ซาเล้งนะ ได้อยู่แหละนะครับ นี่ท่านผู้ชม มาเดี๋ยวดูมุมนี้ดีกว่าเนาะ ดูมุมนี้มันจะได้เห็นหมด ขนเหล็กใส่ซาเล้ง เพราะผมเคยทำอยู่นะ ตอนนั้นทำอยู่ที่บ้านพี่เอกขนไปประมาณ 10 เส้นเนาะ เหล็กกล่อง 3 10 เส้น ซึ่งทดสอบขนมาแล้วก็คือไปได้ฉลุยนะ ผ่านฉลุยนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่าเหล็ก 10 เส้นที่ผมขนไปนะมันเป็นเหล็กเบา อันนี้มันเป็นเหล็กหนา เราก็ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็ขับออกถนนใหญ่ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาอันนี้หน่อยนะครับผู้ชม เหล็กตัวนี้ผมขนไปทำแปนะฮะท่านผู้ชม ไม่ใช่ขนไปทำแปขนไปทำ ไปทำวงกบประตูหน้าต่าง เมื่อวานเนี่ยขนไปแล้วใช้หมดแล้ว วันนี้เลยต้องขนไปใหม่ ทำวงกบประตู ไปได้อยู่เนาะ ส่วนตัวนี้ทำเหล็กแป เมื่อวานเหล็กแปขาดไปตัวหนึ่ง แต่ว่าผมจะเอาไปสัก 4-5 ตัว เพราะว่าเราต้องใช้ทำโครงไอ้นี่อยู่แล้วนะท่านผู้ชม ทำโครงตรงที่เราจะยิงไม้ฝาเนาะ ขอบด้านข้าง จะพอได้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนั้นไปห้าเส้น อันนั้นไปสี่ พอหรือเปล่า อันนี้ไปให้หมดแล้วเนาะ ห้าเส้นนะ เหลือ มันเหลืออยู่เส้นเดียว ไปให้หมดนะ มันจบๆ ไป โอเค ห้าเส้นพอหรือเปล่า ตัวนี้ ทำวงกบประตู แล้วก็ทำอะไรอีกตัวนี้ มันจะไปทำอะไรบ้างไม่รู้ เอาไปห้าอันแล้ว หกอัน 6 7 8 9 10 เอาไป 10 อันเลยบอก พอกันเนาะ 6 อันเนาะ ไปได้หรือเปล่า เช็คของก่อน ทดสอบตกหลุม นี่คือการทดสอบตกหลุม น่าจะไหวอยู่ น่าจะพอได้อยู่นะท่านผู้ชม สูสีอยู่ ได้ไหม โอเค ได้อยู่ สูสีอยู่ ตกหลุมน่าจะได้ นี่ทุกท่าน เดี๋ยวเราต้องมัดดีๆหน่อย โอเค เดี๋ยวมัด อันนี้เป็นเชือกที่เวลาเขามาส่งโซฟาแล้วก็แถมมานะท่านผู้ชม ผมไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ผมก็เลยเอามามัดอันนี้แหละ มันเป็นเชือกแข็งมากเลย ผมมัดใช้แล้วก็คือจะทิ้งเลย เพราะว่าเขาแถมมานะ เขาแถมมา ก็เลยว่าจะเอามามัดอันนี้แหละ มัดเยอะๆหน่อย เคยมีประสบการณ์แล้ว เออ มันขาดอ่ะ อุตส่าห์ชมว่าแข็ง มัดขนาดนี้ไม่มีหลุด ไม่มีหลุดนะทุกท่าน แล้วก็มามัดปลายอีกทีหนึ่ง แหม สีไอ้ตัวที่มัดนี่ก็เข้ากันเหลือเกินเนาะ แล้วก็มัดตรงโน้นอีก ใช้ให้เกิดประโยชน์ก่อน นี่มัดท้ายเอาไว้ให้เห็นว่ามันเป็นเหล็ก มัดด้านหน้า ป้องกันมัน ไม่มีหล่นทีนี้ เดี๋ยวจะทดสอบขับขี่ให้ดูเนาะ ขับตรงไหนดี ตรงนี้แหละ เดี๋ยวขับให้ดูนะท่านผู้ชม ว่ามันจะโอเคหรือเปล่า เราต้องทดสอบก่อน FC ดูเนาะ ว่ามันจะไปได้หรือเปล่านะ แต่มันเป็นเหล็กหนากว่ารอบที่ผมขนไปจากบ้านพี่เอกไป 10 เส้นเนาะ ตอนนั้นขนไป 10 เส้น นี่รู้สึกว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 อันนี้ก็ 10 เหมือนกัน แต่ว่าเหล็กหนากว่าเยอะ แล้วก็หนักกว่าเยอะนะ ทดสอบ รถก็สตาร์ทยาก สตาร์ทรถยากนะท่านผู้ชม มันไม่ได้ขี่นานแล้ว ไปได้สบายนะท่านผู้ชม อ่ะ ก็น่าจะผ่านอยู่นะ ทดสอบขี่แล้ว ไม่มีปัญหานะครับ ตกหลุมตกอะไรเบรกดูได้อยู่นะฮะ โอ้ เหล็กยาว 6 เมตร ผมเอาไปได้เนาะ แบบนี้หลังคายาว 5 เมตรเอง เอาเหล็กสองอันมาพาดนะ แล้วก็มัดไปกับเหล็กได้สบาย ทุกท่าน หลังคานะครับ หลังคาเบากว่านี้เยอะเลยนะ นี่นะครับ สบายนะพี่น้อง นี่นะ เออ ไปได้สบายนะครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ